ลงกับลงลงเจ็ดสิบแล้วล่ะเอา ตั้งท่านว่าเห็นว่าไม่หวังลงบ่หวัง
หนึ่งไปนะ นั่งหนักว่าผิดเนาะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ ปู่ตานิมนต์ปู่ตาปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองเด้อให้กินข้าวกินน้ำลูกหลานได้หาข้าวปลาอาหารอัญเชิญปู่ตา ของปู่ภูมิเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละที่กินข้าวกินปลาได้ การนิมนต์เด้อปู่เด้อให้ลูกหลานมีสุขมีลาภมีสุขมีหมาน ให้มีบุญร่วมสร้างนำกัน อัญเชิญเด้อเปิดฝา <laughs> บ่เปิดฝาด้วย
อืม
หาอาหารการกินมีของหวานความของหวานเด้อปู่เด้อมื้อนี้ ผลหมากรากไม้นั่นล่ะของผลไม้หลายสี นะอัญเชิญปู่โปรดภัยลูกหลานกินอิ่มแล้วก็ได้ โปรดภัยลูกหลานให้โชคให้หมานเด้อปู่มื้อนี้วันที่23เดี๋ยวสิพาขึ้นไปถามปู่ให้ปู่กินข้าวอิ่มกัน นิมนต์ปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาช่วย ลูกซอยหลานให้ลูกหลานปลดเปลื้องหนี้สินขอพึ่งพาบารมีบารมีสา กับปู่ปู่กินยา ให้ลูกให้หลานได้กิน
เออ มันงอกแงกอยู่ ตาไล่เราไม่ดีกว่า นิมนต์ นิมนต์ปู่เหมือนเดิมไหม ข้าวปลาอาหารแต่ว่าเปียกหรอว่าจะกินโดคือข้อง ว่าจะกินท้องอีท้องออกต้อยหน้าต้อยหลัง เป๊กแล้วเรียกว่า เท่าท้าได้บักรักอีกว่าคือเอิ้นไปชนแก้ว
ครับ <laughs>
บ่เป็นท่าดอกว่าค่ะ บ่ชนดอกพอว่าท่านนะ เออสบายสบาย มันมีปัญหา กินแล้วไม่ทะเลาะเบาะแว้งใคร กินแล้วมีความสุขกินไปแม่นวะ
ครับ
กินแล้วให้ใครกับเขามีความสุขกับกินไปใครกินแล้วห้องกินแล้วหายกินแล้วตีกันแล้วพากันกินแล้ว
ครับ
พากันไปขี้แท้อีหยังเขาเออทิ้งชาถวายวัว มึงจักชิงช้าสวรรค์วะ
ครับ
กินแล้วมันไม่ถูกเลย มันจะไปที่ชิงช้าสวรรค์ กินแล้วหาย ผู้ละคนถึงเราถึงเบีย กินเรานั่งหาย จับขวดหายคุณนี่นั่งหนักหน่อยแล้วมันธรรมดาเลยถ้าอ่อนขวดมันหลายนะ มันทางไป โอ้ยถึงป่านนั้นกับนี่อีนักแตงโม เคยเป็นก็ว่าอีนักแตงโม ถือขวดแล้วมักสะอ่อนขวดน้ำตาไหลวิบวิบวิบทั้งเบ๋ทำไร อ้ายว่าขี่ได้ป่านนี้พักกันกินทั้งน้ำพอว่า ให้กับว่ามันให้ธรรมดาเบ๋ปากพอกเลย ผู้หายให้ผู้หายตื่นหัวกับทิ้งหยองหยองน้ำกับว่าอาบปาก หาเมื่อกับว่าอาบน้ำแล้วผู้บางคน หากินเราเลาะบ้าน โอ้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  เวทนาสังขาร ให้จังไรเราพอมันแฉกว่าค่ะ นางเราว่าท่านใดตายก็เป็นเปรตแล้วก็เขา ว่าท่านตายก็หาขอดูขอเปรต จังมันถูกไหมนะ จังมันคือใครจากของตกต่ำพอว่า พอมาสังเกตเบิ่งเว้ย พวกกายไปกายมาก พวกกินเราว่ามีสติปัญญา ไม่หลายผู้หลายคน กินแล้วก็ทะเลาะเวาะแหว่งกัน กินแล้วก็ห้องก็หายผู้ละคนกินแล้วนอนเกียบคือดินลูก ผู้ละคนว่านุ่งเสียนุ่งผาเลย ย่างน้ำหอมหอกขางทางติ้งอยู่น้ำขางทางว่ามันตายแล้วก็ว่าไม่ ว่าท่านตายก็มีตายง่าย กรรมบ่เหมือน เกิดมาใช่กรรม เขาเอ่ยว่าทรมานสังขาร นั่นน่ะไม่มีใครทำให้ ทำตัวเองแม่บอก
ครับ
นั่นน่ะ กรรมถางมาบ่คือกัน บุญถางมาบ่คือกัน ผู้บางคนเงือเขาว่าทัน กูเงือมึงหลายแล้ว เงี้ยท่านนี่ไปงานมึงเข้ามานอนทุกขางทางว่า เพราะว่าเกิดจากกรรม ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเป็นกรรม แต่บ่ยอมปฏิบัติ บ่ถูกกับกรรม บ่ถูก บ่เอาชนะกรรม บ่เอาชนะมาร ม่านผ้าให้จังไหนกูสิเฮ็ดไปจังค่ะ ม่านผ้ากูกินเปียก ผ้ากูขอดูขอเก่งขอท่านเก่ง กูก็สิเฮ็ดจังค่ะโดยที่ว่าฝืนกับของ บ่ฝืนใจ ปล่อยให้ม่านมาขอบมา ผู้รังคนเขาหูท่านม่านได้ หูจักบ่ หูท่านม่านมึงถือว่าแบบนี้สิมึงถือรอกกูกินเราแม่งวะกินแล้วกูสิหายแม่งวะกูรู้ท่านมั่นท่านได้ กูจ้างกับว่ากิน กูจ้างกับว่าหาย กูจะนั่ง โธ่ โธ่ เราเนาะ คุยกูรักคน กินแล้วไม่ดีเนาะ เฮ็ดได้เด้เอาชนะมากได้กูรักคน เพราะฉะนั้นนั่นข้ามมาพูดติ มันต้องเป็นจังทางได้ ลูกหลานผู้เกิดมาไงรุ่นแม่เบาไปก็คือเก่าน่ะ ผู้เขากินเราเขาบ่ฟัง เขาฟังแต่คนบ่กินเรา ฟังแต่ทุ่มบ่เป็นม่าน ทุ่มเป็นม่านบ่ฟังพอเบาเรา ผู้รักคนอ๋อกูอยากให้พวกกูมานั่งฟังได้ กูอยากให้มันบักกินเราเรื่องเนี่ยบักเข่าเข่าเนี่ยบักใกล้สิตาย มาฟังได้ผัดว่า เขาบ่ฟังจ้ะ เขาด่าพ่อไหนจะไปบอกเขาไร ถือว่าฟังปูหายเลยแล้วไปว่าร้ายเขาถึงจะยาไหมเขาเราทักถือแตกแบบว่ารู้ตัวร้าย แม่เขาบ่มักเนาะ เขาถือว่าฟังใครหนัง ว่าแต่ว่าบอกว่าถอนกูง่ายแต่กูเท่าป่านนี่แล้ว กูกินตั้งแต่น้อยตรงไหนกูว่าเห็นตายกูนี่ ผู้ใดถือว่ากล้าตีกูผู้ใดถือว่ากล้าฆ่ากู นักเล่นกูรีบจ้างกินนะ ว่ามันธรรมดานะ จากมันผีเจาะปากอีหยังมาบอกกระดอกกระเดือกหยังว่าแม่มาบอกเสียเอง
ครับ
ไปจังทันได้ น้ำว่ากินปานผ่าพักไหวว่าค่ะ ผู้ใดถามกะว่าปากเอามืองัดปากว่างเบิ่งกะว่ากัด เวลากินเราหาฉวบผู้นั้นฉวบผู้นี้คักก็หมาบอกคนน่ะ เขานั่งก็ไกลก็ไปฉวบเขาคนน่ะ ไม่ทางไม่เขี่ยวไม่เร็วกระรอกกระเรือทางปากมัน แกงไปแกงว่าปากไม่สีแดงตึงคืนบาท นั่นแหละเขา โยดีว่ามากดี ผู้ไม่ดีเป็นชี้แก่ปากแม่อือเลยเป็นชี้แก่ปากอือเลยอือนั่งกองกอย
จ้าปู่
แล้วไปเบาให้เขานะ
จ้า
นั่งกินเราปากถึงไม่สีแบบว่าอะไรท่านี่ติ๊ก ว่าคักว่าไง แดงตึ้งครึ่งแบบว่ารู้ตัว เคยเห็นบอก ว่าท่านได้เขียนแล้วเฝ้าฉีกหรอก ว่าท่านได้เว่าเรื่องเลขรู้ แล้วเฝ้าแบ่งกันเขา
เขียนชื่อปู่
อันใดก็ได้ ให้เว่าสักก้อนเลย อีหยังว่าต้องจะเลขแม่งไปถูเว่าจังสิถู น้ำคือเราถูถูไม่ถูมาถูนี่ ปากแตกถือว่าเป็นหนังถูว่าท่านตีเราได้บา ตีเลขตีเบอร์เราได้บา ว่าพอมาเกิดแต่ว่านังคติตีไปเลย อันนี้ว่าได้ว่าเรื่องนี้ ว่าเรื่องเขาตีกันปากแตก น้องกินเราว่ามวน หูจักว่ามันเป็นทุกข์กับเจ้าภาพกันกินเพราะว่า หันไม่ความทุกข์หิบกิน กินเราม้วนเรานัวหัวม้วนกันกับกินกินเรามาตีมาขากัน กินเรามาห้องมาหาเจ้าภาพกันกิน กินเราก็เป็นทุกข์ ทางความทุกข์ใช้ขอบใช้ขั้ว ทางความทุกข์ให้ลูกให้เต่าทางความทุกข์ให้พ่อให้แม่ทางความทุกข์ให้พี่ให้น้อง อับอายขายขี่หน้า เพราะฉะนั้น ให้พิจารณาตัวเอง กินทุกสิ่งทุกอย่างให้มีริมคุณไม่มีคุณนี่ว่ามันธรรมดาว่ามันค่อนว่าท่านสมัยเลยพอนะท่านสมัย ไปตามยุคตามสมัยวิมิตกับหูจักคุณนี่ เป็นยังตั้งหูจักว่าตี แต่นี่เขาว่ากัน เขาว่าวิมิตแปลว่าอย่างกินแล้วให้ควบคุมตัวเองได้ กินแล้ว ให้พิจารณาตัวเองเขาว่าวิมิต มีวิมิตในการกิน
ปูคือหูจักลิมิต
ว้ายเราบ้างทันแล้ว
รู้ยังบ่รู้
กันยังว่าคนท่านทำไมนี่กันยังว่า แต่ลูกแต่หลานอยู่เมืองนอกเมืองหน้าฮัลโหล how are you พ่อกันยังรู้หันเลย thank you กะฮู yes no how are you ว่าจังไร เขาของนั้นว่าเธอว่าไหน โอ้จักอีกได้ มันธรรมดาเว้ย
เอาตอนนี้บ่ปูว่าโคโคนัทว่าเธอ
ยังไม่เอาพูดเฉ
ยังว่าได้ลง
ย
ยังว่าได้ลง
ๆว่าไม่เสียเอาหนังนั่นว่าเอาว่าทื่อๆฝอยเขาเรียกว่าขี่ฝอย พ่อกินเราพ่อคือว่าพ่อขี่ฝอยทื่อๆขี่ฝอยคงจักเปรียบเทียบ คงจักว่าเขาว่าเปรียบเทียบ คือความร่มคมคายกันเนาะมึงว่า ความร่มคมคาย เขาเรียกว่าคารมเป็นต่อ พวกรูปหล่อนะเป็นรอง เพียพอบอก ถึงแล้วมันได้กระจายความนั่งดิ้นยกขึ้น เขาไม่ถูกหรอก ถูกคารมบ่ได้ คารมเท่านั้น คารมเป็นต่อพอข้าคารมเป็นต่อดึงไปต่อนกได้แล้วว่าใช่พวกมักต่อนกนี่ ว่าไปทั่วที่ทั่วแบบมาพอว่า ต่อนกมันกับคนระยะ คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง ทำไมไปจีบผู้สาวมาจากว่า บักอันนึงรอ บักอันนึงผู้หายผู้หายบัก ผู้สาวจะคือเรียกผู้ไร ผู้หายกับผู้หายโคตรผู้หายเกิน ผู้รอเนี่ยมาเข้มได้ นั่งเบ่งกลางกูจังถือเด้ แต่ว่าคนผู้หายก็จะควบทันเด้ เบ้าเป็นทันเด้ เบ้าม้วน น้องหวากินข้าวแล้วพอข้างกูนี่ มีแม่มาฝากมาต้อนอีพออีแม่นอนแล้วบ่กูนี่ บักรอเบ่งก็หันละเบ่งไปเบ่งมาว่ะโอ้ขายหมาขายตาจะของมาเบ่งหลายน่ะ ว่าอยากผ่า เบ่งหลายเสียงอื้อไม่หอก ขายหน้าขายตาบักรอรอนางน่ะบ่ได้ความเนี่ยโต๊ะใช้ขอบพร กะเลิกเป็นห้างเป็นหมายตั้งแต่คุณน่ะบักผู้หายไม่เอาไปกิน ข้อเบ่งหลายมันไปจังทางหรอ ข้อรอเบ่งเนาะเบ่งเนาะ คือบักเสียเอกเบ่งเนาะเบ่งค่ะ ผู้สาวเขานายว่ะ เป็นห้างเป็นหมายก่อน ได้ทำไมพอคนละวะ บักหัวหงองหงองไม่เอาไปกิน บักแคว่าหูอะไร เอาไปกินเธอ บักรอเราว่าได้คิดแต่น้ำค่ะ ขอบข้าวเบงกา ว่าแต่ของรอ กูเอายาไหนก็ได้ฝึก มันมีแนวขายหนากว่านักว่า ดาวัดตัวรอ จำไว้ว่ารุ่ง คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นร้อง มันเป็นการทางได้ คือไปเก็บผู้เท้าเนี่ยว่ามันพังมาดาละ ผู้หายไปไหนก็ได้เนี่ยก่อนผู้งามผู้รัก คนผู้เรารอว่าคอยได้เนี่ย หลงตัวเองเนาะ มันเป็นจังค่ะ คือว่าเรื่องเล็กคือว่าเรื่องผู้สาวพอเขาค่ะ ขั้นเราเรื่องผู้สาวสิเขียนนี้ไว้ว่าว่าใช่ มันก็ไม่ที่ว่าที่ไปนะ ก็คือว่าก็ได้
ที่มาของตัวเลขมาปู
แม่